Torque ตั้งไงเรามาดูกันเบอร์ยี่สิบสองใช่ไหมหน้าตาเป็นเงี้ย หน้าตาเป็นงี้นะตัวเนี้ยตัวใส่ torque อ่ะมีหน้าตาอย่างเงี้ยด้านเรียบด้านเรียบเห็นป่ะเรียบมันจะเรียบขันเข้าไปเลยใส่เข้าไป ปึ๊บ เห็นนะ มันจะเริ่มเสมอกันละเห็นนะมันจะเริ่มมันจะเริ่มเสมอละพอมันเสมอ นะ ตัวเนี้ยมันจะไปถีบลูกถ้วยอันเนี้ยพอมันเสมอปุ๊บเราขันเข้าไป อีกประมาณ ครึ่งรอบ ขันแค่นี้ล็อกเลย ล็อกเลยเห็นนะ มันจะสูงขึ้นมาแล้ว มันจะสูงขึ้นมาแล้วนิดเดียว ใส่เยอะไม่ได้มันจะช่วยถีบ นะ เห็นป่ะเวลาเรากดปุ๊บ นะ นะมันจะยืดหยุ่นได้มันจะช่วยถีบเห็นนะ นะ มันจะช่วยให้กาวนามีแรงถีบขึ้นตัวเนี้ย มันจะมาถีบมันจะมาอยู่หลังลูกถ้วยอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เห็นนะ ตัวนี้มันจะมาเตะเตะลูกถ้วย ต้องมีต้องมีมีไว้อุ่นใจแล้วเราก็ขันล็อกไปเลย แค่นี้เองอยากฟังสาระดีๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ